กล่องยาพระราชทานบรรจุยาสามัญประจำบ้านนานาชนิดเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยของราษฎรและเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอาสาสมัครในท้องถิ่นทุรกันดารที่บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขยังเข้าไปไม่ถึงพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดทำกล่องยาพระราชทานสำหรับแจกจ่ายราษฎรในพื้นที่ต่างๆที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมปัจจุบันแม้การแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศจะเจริญก้าวหน้าไปมากแล้วแต่กล่องยาพระราชทานนี้ยังมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือปฐมพยาบาลบรรเทาทุกข์ชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีด้วยสองมือของพ่อนี้ราษฎรจึงมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้า